พามาชมรถ plug-in hybrid น่าสนใจคันนะครับ นี่เลยครับ Benz C350e AVANTGARDE ปี 2017 ไมล์เพียง60,000โลเท่านั้น จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ด้านนอกนะครับ มาพบกับไฟหน้าไฟ LED High Performance พร้อม Daytime Running Light อันนี้จะมีเซ็นเซอร์รอบคันด้วยนะครับ ด้านข้างล้อแม็กเป็นขอบ 17 นะครับ มาพร้อมกับยาง 225 50 ขอบ 17 นะครับ อันนี้เป็นยางปี 2022 นะครับ แต่ว่าดอกดีครับ สภาพสีโดยรวมสวยงาม เราเก็บให้เรียบร้อยหมดแล้ว ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับคันนี้ มาที่ด้านหลัง ด้านหลังฝาท้ายเป็นแบบ one touch แตะทีเดียวเปิดได้เลย ด้านหลังสามารถวางที่เก็บของได้กว้างขวางเลย พร้อมกับช่องชาร์จไฟอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ชาร์จไฟเดิมของรถก็มีมาให้ด้วยนะครับ จะอยู่ด้านหลังรถนะครับ นี้เราเตรียมมาให้พร้อมหมดนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับ เปิดมาจะเป็นภายในหนังสีดำจะบอกเลยว่าคันนี้ภายในเลี่ยมมาก ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งเบาะคนขับ หรือเป็นเบาะด้านหลัง ผมบอกเลยว่าสภาพอย่างกับป้ายแดง คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า สามารถปรับไฟฟ้าคู่หน้าได้เลยพวงมาลัย multifunction cruise control พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียง และคันนี้ไมล์เพียง 68,000 โลเท่านั้น ประวัติการเข้าศูนย์ชัดเจน จอกลางแสดงผลคันนี้นะครับ สามารถควบคุมได้ด้วย touchpad และยังมีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ เมื่อเราใส่เกียร์ถอย สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 5 โหมดด้วยกัน และที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ คันนี้เป็นช่วงล่างแบบ Airmatic สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ และยังให้ความนุ่มนวลที่ตอบสนองได้ดีด้วย ช่องกลางนะครับจะมีรู USB ให้ทั้งหมด 2 รูนะครับ เบาะแถวหลังนั่งสบายมาก ให้ความกว้างขวางนะครับ และยังสามารถติดตั้ง ISOFIX ได้อีกด้วย และคันนี้นะครับความปลอดภัยยังให้แอร์แบ็กมาถึง 10 ใบด้วยกัน และยังมีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบ plug-in hybrid ซึ่งเหมาะกับการใช้ในเมืองรถติดๆเป็นอย่างมากเลยนะครับ ใครที่กังวลในเรื่องของช่วงล่างนะครับ Airmatic ไม่ต้องกังวลนะครับ เราสวิตมาให้ลูกค้าพร้อมแล้วนะครับ สามารถใช้งานยาวๆได้เลย และใครที่สนใจคันนี้ราคาเพียง 698,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,000 บาทเท่านั้น คันนี้นะครับรับประกันเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ใครที่สนใจอยากลองขับรถจริงมาได้ที่ KB Auto ถนนกาญจนาภิเษกบางแคเลยนะครับ